โอ้โห ลมแรงสุดๆเลยค่ะทุกคน ลมแรงมาก นี่กบจะให้มาดูนี่ ผักกาดขาว นี่ค่ะทุกคน กบหว่านไป สองวันไหม ขึ้นเร็วมาก เหมือนที่คุณโรสบอกเลย ทุกคน คือปกติกบก็ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้ปลูก ไม่เคยปลูก นี่คือครั้งแรกนะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นแม่ปลูก แต่ดูสิทุกคนดูสิ มันขึ้นเร็วจริงๆทุกคน ขึ้นเร็วแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ หว่านแป๊บเดียว ไม่รู้แสงเห็นไหมเนี่ยค่ะ เห็นไหม กำลังขึ้นเขียวๆเนี่ย ทุกคนจ๋า โอ้โห คือรวดเร็วทันใจจริงๆ อย่างที่คุณโรสบอกกบคุณโรสคอมเมนต์เนาะ ใต้คลิป บอกว่าผักกาดขาวมันขึ้นเร็ว มันขึ้นเร็วจริงๆค่ะทุกคน กบก็กำลังจะไป Ross นะคะ พอดี ไปหาซื้อของนะคะทุกคน ก็จะไป Ross ค่ะทุกคน โอเคค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ขึ้นมาสวยมากทุกคนเห็นไหม คือเห็นได้ชัด ชัดเจนมากจริงๆ หว่านไปแค่สองวันเอง โอเค ไป Ross กันค่ะทุกคน ทุกคน กบมาอยู่ที่ Ross ตัวออกกันไหม
How
กบได้เสื้อให้คุณอำนาจใส่เล่นๆ สองตัว ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ ไหน ไซส์ ไซส์นี่ ได้ Calvin Klein ตัวเนี้ย กบไปดูในเว็บไซต์อ่ะ อันนี้ Calvin Klein ของผู้ชายนะ นี่ Calvin Klein ของผู้ชายทุกคน แค่เก้าเหรียญเอง แค่เก้าเหรียญเองดูสิ เห็นไหม แล้วก็คุณอำนาจก็มาดูบ็อกเซอร์ แต่ตอนนี้เรากำลังดูข้างหลังเนี่ย ทุกคนอันเท่าไหร่ที่รัก
สี่
อันละสิบสี่เหรียญทุกคน ที่เป็นที่ล้างจาน มีคล้ายๆว่าล้างจาน แล้วก็แบบว่าแข็งแรงอยู่ คล้ายๆว่าไปแบบคว่ำไม่ต้องคว่ำในในเครื่องล้างจาน ส่วนมากกบจะล้างจานในเครื่องล้างจาน เอาไหน กำลังดูว่าระหว่างสีดำ สีดำแบบไหนคะ แบบนี้ เห็นไหม แต่กับสีนี้ เอาสีไหนดี สิบสี่เหรียญเท่ากันเหรอ ก็สิบห้าเหรียญนั่นแหละอะ
You can eat this bread.
กับมีมันมี อันนี้กับอันนี้เหมือนกันนี่ เอาไหนที่เรา
Yeah, เอาไหม
สวัสดีครับยัง
กับผม
เอาไหน มันมีถาดรองดูถาดรองดีไหมเนี่ย ถาดรองข้างล่าง เดี๋ยวกบเลือกก่อนทุกคน กบจะเอาไปราคานี้สิบสี่เหรียญก็สิบห้าเหรียญนั่นแหละทุกคนแต่จริงๆมันราคายี่สิบจริงๆกบจะเอากบส่วนมากกบล้างจานกบชอบเอาวางไว้ในเครื่องล้างจาน แต่ว่า คุณอำนาจบอกว่าซื้อแบบนี้ดีกว่าเพราะเวลาวางมันก็จะได้อันนี้ โอเค จะดูที่ใส่ส้มทุกคนนะนี่ราคา ห้าเหรียญ
อ๋อนี่
โอ้
ผมว่าไม่ใช่
มันมีหลายอย่างนะ อันนี้อันนี้ไม่ไม่มีราคา แต่เนี้ย อันนี้ อันนี้ไม่มีรูไม่เอาดีกว่า เอานี่แหละเนาะ
กระถางก็เป็นไม่ใช่บอกไม่ใช่ไหม
เออไม่
ใช่
ไม่ใช่นี่เป็นที่วาง
อ๋อ
เอานี่แหละ
ถ้าแบบนี้ผมถ้าเด็กของ
เหมือนกัน
ใช่
เหมือนกันดูดีๆเมื่อวันนั้นกบซื้อแก้วไปเป็นแก้วแตกแตกแตกในขณะที่พวกเราเดินทางแหละมั้งไม่ใช่แตกตอนที่ในร้านหรอกเอาไหนที่รักแต่กบเลือกก่อนนะทุกคนเหมือนดูเหมือนสีเดียวกันแต่ไม่ไม่คนละสีอันนี้สีดำแต่อันนี้สีใกล้ๆดำ เอานี่เหรออ่ะ คุณอำนาจจะ บอกให้กบซื้อไอ้ที่นั่ง นั่งทำสวนเลื่อนได้ถอยถอยมา เฮ้ยมันเลื่อนได้ทุกคนคุณอำนาจบอกว่ามันมีล้อแล้วมันเลื่อนได้
ตรงนี้นะ
ให้ดูนะทุกคนเนี่ยมันเลื่อนได้นั่งทำสวน เลื่อนไปเลื่อนมา เห็นไหม เวลาปลูกผักเราก็ขยับได้ขยับหน้าขยับหลัง
แต่ว่า
แต่ว่าไม่เอา โอเค ดีนะ กบเคยเห็นคนเกาหลีเขาเวลาเขาปลูกผักเขานั่ง มันก็ไหลไปไหลมาโอ้ยเราไม่ถึงขนาดจะปลูกผักหรอกทุกคน คุณอำนาจไอ้คุณอำนาจ ความสุขของเขาแหละ ก็ได้หลายอย่างอยู่นะได้เสื้อสองตัวที่วางจาน วางผลไม้ บ็อกเซอร์ของคุณอำนาจ คุณอำนาจไปจ่ายตังค์ ชุบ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  ตัวนี้ก็จะเป็นจิวเวลรี่ต่างๆนะทุกคน จิวเวลรี่จิวเวลรี่ ไปนาฬิกงนาฬิกา เราก็ต้องเลือกดูดีๆนะทุกคน เวลาเราซื้อของพวกนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นของมือสองอะ ไม่รู้มือหนึ่งหรือมือสองอ่ะมันก็ผสมกันมันก็จะรวมกันอยู่ในนี้แหละนะทุกคน บางชิ้นก็เป็นมือหนึ่งบางชิ้นก็มือสอง ป๊อกกี้ก็มี สามเหรียญ ชั้นขนมต่างๆนะคะทุกคน กระโปรงกระเป๋าอยู่ด้านหลัง กระเป๋าเดินทงเดินทางเพียบ ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นมาดูว่ากี่บาทแต่พนักงานมีอยู่คนเดียวสองคนเบอร์ห้าด้วยแต่ว่าไม่ได้เปิดไฟ เจ็ดสิบห้าเหรียญค่ะทุกคน ไอ้หนูถืออันนี้ไอ้ถือเอาดิซิใส่เข้าไปนี่ ชุบ
อืม
เย่ นี่ออกทำไมทำไมไม่ออกตรงนี้ล่ะ